สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้พี่หนิงอรวีก็สิหาคลิปสั้นๆมาฝากพี่น้องอีกเหมือนเคยนะคะ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องเบิ่งต้นพลูด่างนะคะ พลูด่างที่พี่หนิงปลูกไว้นะคะ ต้นนี้นะคะ พี่หนิงเพียรดูแลพยายามดูแลนะคะบ่ให้เขาตายนะคะ ได้มา ต้นนี้ก็ได้ประมาณ5 ปีแล้วนะคะ พี่น้อง ตั้งแต่เขามีต้นอยู่น้อยๆหนึ่งพี่น้องเอ้ย มื้อนี้พี่หนิงก็เอาเขามาใส่น้ำเนาะค่ะเนาะ เอาน้ำหดซุมื้ออยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เอามาถิ่มไว้ในซิงค์เลยนะคะ แล้วก็เอามาให้ใส่น้ำให้เขาหลายๆจักหน้อยนะคะ หลายกว่าปกติจักหน้อย เพราะพลูด่างเป็นอันต้นไม้ที่มักน้ำเนาะค่ะเนาะ เบิ่งดูพี่น้อง ก็ดีอยู่เด้เนาะค่ะเนาะ ได้มีอย่างน้อยๆก็ยังมีต้นพลูด่างไว้ให้เบิ่งอยู่เนาะค่ะเนาะ อยู่ในบ้านนะคะ ปกติแล้วอยู่นี่ก็อากาศหนาวตลอดปีนะคะ ก็ต้องปลูกต้นไม้ไว้ในบ้านนะคะ พี่น้อง ก็เลยพาพี่น้องเบิ่งค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นพลูด่างที่จากต้นเมื่อกี้นี่นะคะเนาะ ต้นแม่เพิ่นเนาะ ต้นใหญ่ๆต้นเมื่อกี้เนาะ พี่หนิงก็เอามาชำเนี่ยค่ะ น้องๆมาเบิ่งค่ะ เอามาชำไว้ใส่ในห้องน้ำไว้นะคะ นี่เป็นห้องน้ำของแขกนะคะ พี่หนิงก็เอามาชำไว้นะคะ เพราะว่าอยากภายในบ้านก็อยากให้มีออกซิเจนจากดอกต้นไม้ต้นไหลเนาะ อยู่ในบ้านแน่นะคะ ก็มาชำไว้นะคะ ให้เขาเกิดฮากนะคะ ถ้าเขาแข็งแรงจักหน้อย พี่หนิงก็สิเอาไปลงใส่กระถางแขวนนะคะ น้องๆ <laughs> นี่ค่ะ งานอดิเรกของพี่หนิงนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ ค่ะ นี่ก็แม่นพลูด่างอีกต้นหนึ่งนะคะเด้อ ก็เป็นต้นที่จากเมื่อกี้นี่แหละค่ะพี่น้อง พี่หนิงก็เอามา เอาตัดเอามาเนาะค่ะเนาะ ตัดเอาเขามาชำใส่แก้วน้ำไว้นะคะ ให้เขามีฮากมีหยังแล้ว ออกเกิดรากเกิดหยังแล้ว ก็ยังค่อยเอาเขามาใส่กระถางแขวนไว้นะคะ พี่น้อง เบิ่งดูพี่น้อง แต่แม่นอยู่ยากลำบากหลาย อยู่เมืองนอกเฮานะคะ ต้นไม้ก็ปลูกยากหลายนะคะ อยู่ในบ้านก็ต้องเพียรพยายามเนาะค่ะเนาะ มันบ่มีแดดนะคะ พี่น้อง ปลูกต้นไม้อยู่ในบ้านก็ต้องเพียรพยายามนะคะ พี่หนิงก็เลยอยากให้พี่น้องเบิ่ง พี่หนิงก็มีพลูด่างอยู่สองกระถางนะคะ สองต้นนะคะ ที่เหลือพี่หนิงก็ชำนะคะ โอ้ เห็นใบเหลืองๆพอดีพี่น้อง เด็ดออกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เด็ดเด็ดเด็ดเอาไปถิ่มเนาะ มื้อเช้าก็หดน้ำเขาไปแล้วนะคะ โอ้ นี่แหละค่ะ ก็พอมีได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ยามหน้าหนาวนะคะ ยามหน้าหนาว ฤดูหนาวก็มีกระถางแขวนอยู่อันเดียวนี่แหละค่ะ ขอรออยู่นี่แหละค่ะ พอได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ พี่น้องนะคะ ก็เลยเอาคลิปนี้ก็เลยเฮ็ดมาฝากพี่น้องนะคะ พี่หนิงนะคะบ่มีหยังเฮ็ดเลยนะคะ ตอนนี้นะบ่ได้ออกไปข้างนอกเลยพี่น้องนะคะ พลูด่างนะคะ มาฝากพี่น้องนะคะ เดี๋ยวนี่ก็แตกยอดออกแล้วนะคะเนาะเดี๋ยวพี่หนิงก็สิตัดเขาไปแช่น้ำนะคะ พี่น้อง ไปตัดเขาไปแช่น้ำแช่ไว้จัก2 อาทิตย์เขาก็เกิดรากแล้วนะคะแล้วเขาก็ยังค่อยเอามาชำลงกระถางแล้วก็แขวนอีกนะคะ ที่พี่หนิงมีหน่อยนะคะ เพราะว่าพี่หนิงเนี่ยมักเฮ็ดนะคะมักเฮ็ดแล้วก็เอาไปฝากหมู่นะคะ ฝากหมู่ฝากลูกนะคะผู้ละสองกระถางสามกระถางเจ้าของก็มีอยู่แค่นี้แหละค่ะนะคะ เพราะว่าพื้นที่ก็มีน้อยบ้านหลังน้อยๆนะคะ ข้างบนนะคะ ก็เลยบ่มีหม่องไว้ดอกไม้ประดับหลายปานใดนะคะพ่อบ้านก็ถามอยู่นะคะ เมื่อเสาร์อาทิตย์เบิ่งหันว่า อันคุณสิไปซื้อ ต้นไม้ในบ้านบ่ผมสิพาไปว่าซั่นว่าพี่หนิงก็ค่าตั้งแต่ อัน อยากนั่งอยากเว้ากับพี่น้องเนาะค่ะเนาะ <laughs> ไลฟ์สดไลฟ์สดนะคะ ก็เลยบอกเพิ่นว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนาะเฒ่าเนาะอาทิตย์หน้ายังค่อยพาไปว่าซั่นว่า <laughs> ก็เลยบ่มีต้นไม้บ่มีต้นไม้ในบ้านปานใดนะคะ พี่น้องนะคะ แล้วก็สิมีตัวนี้นะคะ นี่ก็เป็นต้นไม้ที่ว่า ต้นไม้แบบ ต้นไม้อัน พลาสติกเนาะค่ะเนาะเอาไว้มุมนี้นะคะ พี่หนิงก็ไว้มุมนี้นะคะ มุมห้องที่พี่หนิงพาเบิ่งนี่เป็น มุมห้อง กินข้าวนะคะ พี่น้องค่ะ นะคะ อันนี้นะคะก็มีนะคะ <laughs> มีต้นไม้มีอยู่ซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องเบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดูนะคะแต่เหม็นบ่มีหยังเลยนะคะ อยู่ในบ้านนะคะบ้านเมืองหนาวบ้านเมืองหนาวนะมื้อเช้านี่ก็โหดน้ำเพิ่นไปแล้วนะคะเพิ่นก็ยังแห้งไว้เพราะอากาศมันเป็น หนาวๆแห้งๆนะคะ พี่น้องต้องหมั่นหดน้ำนะคะ หดน้ำก็ต้องหดทีละหน่อยๆนะคะ พี่น้องเพราะว่าถ้าหดหลายเขาก็สิไหลลงโต๊ะนะคะ นี่ค่ะ พี่นิ้งก็เลยพาพี่น้องเบิ่งค่ะ เบิ่งในบ้านมื้อนี้ว่าพี่นิ้งปลูกต้นไม้ได้ส่ำนี้แล้วโอ้ยเป็นตาเหลือโตนบ่ค่ะพี่น้องนะคะ พี่นิ้งแล้วอ่อนซ้อนหลายนะคะ พี่น้องเวลาเห็นพี่น้องเพิ่นทำคลิปวิดีโอไปเนาะบ้านเพิ่นมีสวนดอกไม้งามๆนะคะ เมืองไทยเฮานะคะ เมืองไทยเฮานี่ก็ปลูกต้นไม้ได้ตลอดปีเลยนะคะ <laughs> บ่แล้วก็มาเบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มาเบิ่งพลูด่างกระถางเดียวนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้นะคะ พี่นิ้งกับอรวีก็คิดฮอดพี่น้องนะคะก็เลยเฮ็ดคลิป อันออกมาเว้ามาอยากเว้าอยากจ๋านำนะคะ ก็เลยพาพี่น้องเบิ่งพลูด่างนะคะพลูด่างกำพร้ากระถางเดียวแขวนอยู่เทิงเพดานนะคะ พี่น้อง สวัสดีค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเนาะสวัสดีค่ะ